ทุกท่านเคยสังเกตไหมเวลาเราไปซื้ออุปกรณ์ในการช่วยยกนะครับหรืออุปกรณ์ในการยกนะครับไม่ว่าจะเป็นสลิงผ้าใบเป็นตะขอเป็นสเกนอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีภาษาอังกฤษอยู่สามตัวนะครับให้เราสังเกตนะฮะ ดับเบิลยู แอล แอล นะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ ดับเบิลยู แอล แอล เนี่ยอย่างในตะขอนี่เหมือนกันครับเห็นไหมครับ ดับเบิลยู แอล แอล เห็นไหมฮะ อ่า ดับเบิลยู แอล แอล เนี่ยย่อมาจาก working load limit นะมันคือค่า ค่าแรงดึงที่อนุญาตให้อุปกรณ์นั้น รับน้ำหนักได้ในแนวดิ่ง นะครับพูดง่ายๆก็คืออย่างเราไปซื้ออย่างเงี้ยนะครับเขาจะกำหนดไว้ว่าเฮ้ยเนี่ยสามตันนะอย่างในตัวอย่างเนี้ยนะครับ ดับเบิลยู แอล เท่ากับ สาม ที ก็คือสามตันคุณเอาไปยกของในแนวดิ่งเนี้ยแนวดิ่งตรงๆแบบเนี้ย น้ำหนักที่จะมาถ่วงตรงตรงปลายนี้ได้เนี่ยจะต้องไม่เกินสามตันห้ามเกินสามตัน นะครับค่า ดับเบิลยู แอล แอล ที่ปรากฏอยู่ในอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะอยู่ในใบเซอร์ในฉลากหรือสลักไว้ก็ตามเนี่ยมันเป็นค่าแรงดึงที่ได้ในแนวดิ่งที่อนุญาตให้ยกได้เท่านั้นห้ามยกเกินนะครับแต่เวลาเรายกเนี่ยมันเราอาจจะยกสองเส้นสามเส้นอย่างเงี้ยมันจะทำมุมใช่ไหมตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยอีกทีค่า ดับเบิลยู แอล แอล มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามมุมยกด้วยนะครับแต่ที่ปรากฏอยู่ในฉลาก หรือว่าที่สลักไว้เนี่ยก็คือค่าแรงดึงในแนวดิ่งที่อนุญาตให้ยกได้ เท่าไหร่ก็เท่านั้นห้ามเกินนะครับ